สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 13-19 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ เกี่ยวกับความคิดความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆนะคะ หรือเรื่องของปัญหาความลับซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าสิ่งที่ต้องกลับมาแก้ไขรื้อฟื้นนะคะ ทำให้ต้องมาคิดต้องมาเครียดอีกครั้งก็ได้นะคะ บางรายนะคะ เกี่ยวข้องกับความกลัวความเศร้านะคะ คิดมากหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเช่นอาจจะไม่แน่ใจในอนาคตนะคะ หรือว่าสิ่งที่กำลังเผชิญหรือว่าทำอยู่นะคะ ทำให้สับสนได้ง่าย การทำงานนะคะ เกี่ยวกับความสามัคคีนะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานหักหลัง หรือว่าถูกหลอกถูกโกง ก๊อปปี้ผลงานทำดีเอาหน้าเป็นต้นนะคะ หรือใครที่มีหุ้นส่วน partner ช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีว่าเขาซื่อสัตย์หรือเปล่านะคะ อาจจะมีเรื่องยักยอกหรือว่าเรื่องความลับระหว่างการเกิดขึ้น อาจจะมีเกี่ยวกับคดีความนะคะ เรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ บริหารอารมณ์ตัวเอง แล้วก็รอบคอบ ค่อยๆคิด ค่อยๆเคลียร์ปัญหาก็จะคลี่คลายได้นะคะ เรื่องของการเงินระวังถูกหลอกถูกโกงอย่างที่กล่าวไป อย่าเชื่อใจใครได้ง่ายนะคะ หรือเป็นสัปดาห์ที่อาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการถูกเรี่ยไร การที่ต้องจ่ายเพราะว่าความจำเป็นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย เลือด น้ำเหลือง ระบบปัสสาวะขับถ่ายต่างๆนะคะ ก็ดูให้ดีเรื่องการดื่มการกินนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ ไม่ใช่ความรักที่มั่นคงก็ได้ หรือว่ายังไม่ดีพอ หรือว่าเหมาะกับเรานะคะ ก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องแง่งอน หรือว่ามีเรื่องหึงหวง มีเรื่องความลับระหว่างการเกิดขึ้นนะคะ บางคู่อาจจะเกี่ยวกับรักซ้อนซ่อนรักเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เพราะฉะนั้นภาพรวมเป็นสัปดาห์ที่ต้องอดทนพยายามนะคะ สำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ